สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Gluay jeng Channel นะครับ วันนี้เป็นรายการเกี่ยวกับทองคำนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เอ่อ เมื่อคืนนี้นะครับ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เนี่ย จากเดิมที่เคยถือครองทองคำที่ หนึ่งสองห้าสอง นะครับ โดยประมาณนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ตัน เมื่อคืนมีการขายออกนะครับ ประมาณ สี่ ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ตันนะครับ คราวนี้เราก็มาดูข้อมูล ในส่วนของกราฟทองคำนะครับ กราฟรายวัน กราฟรายวัน ทองคำยังคงเป็น ยังคงเป็น uptrend นะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูครับผม ตีให้ดูเลย นี่ปึ๊บ ขยับนิดนึง ขยับนิดนึงนะครับผม เดี๋ยว ปึ๊บ อ่า นี่ครับผม ทองคำยังคงเป็น uptrend นะครับ สำหรับใน time frame day นะครับ หรือ time frame รายวันนะครับผม ยังภาพยังเป็น uptrend อยู่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ ทองคำนะครับ ไม่มีอ่ะ ซูมให้ดูนะครับ ทองคำมีการย่อตัวนะครับ ลงมา test เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ เส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็ trend line ที่ผมตีเมื่อสักครู่นะครับ บริเวณราคานะครับ บริเวณราคาประมาณ บริเวณราคาประมาณที่ หนึ่งแปดหกสี่ หนึ่งแปดหกห้า นะครับ ได้ลงมา test แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป แต่ไม่สามารถทำ new high ใหม่ได้นะครับ rebound ขึ้นไป บริเวณนี้ครับ ผมดูบริเวณประมาณ สองพัน สอง สองพันสิบห้า สองพัน โซนนี้ครับ ประมาณเนี้ย คราวนี้นะครับ สำหรับผู้เล่น Day Trade นะครับ สำหรับข้อมูลในการ Day Trade วันนี้ ก็มาดู Time Frame ที่เล็กลงนะครับ Time Frame หนึ่งชั่วโมง อ่า คราวนี้นะครับ มาดู Time Frame หนึ่งชั่วโมง นะครับ ผมขยับนิดนึง อ่า มาดู Time Frame หนึ่งชั่วโมงกัน Time Frame หนึ่งชั่วโมง อ่า เดี๋ยวผมตีเส้นก่อน จะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นนะครับ อ่า โดยประมาณวันนี้วันนี้นะครับผม ทองคำเนี่ยมีการเคลื่อนตัวบริเวณราคาต่ำสุดนะครับ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ทำราคาสูงสุดประจำวันนี้ได้ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ราคายังคงออก sideway ด้านข้างนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่า เทรนด์ของมันเนี่ย เทรนด์ของมัน เอ่อ เทรนด์ของ เทรนของราคาทองคำนะครับใน time frame หนึ่งชั่วโมงเห็นไหมครับผม เดี๋ยวผมตีดีๆก่อน ใน time frame หนึ่งชั่วโมงอ่ะผมก็จะเห็นตัวทุกคนว่า เห็นไหมครับเส้นสีแดง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวขยับก่อนอ่า time frame หนึ่งชั่วโมง ราคาทองคำยังคงเป็น downtrend นะครับเป็นเทรนขาลงอยู่ซึ่ง นะครับก็แผนในการเล่นวันนี้เนี่ย สำหรับผมแล้วนะครับสำหรับ เริ่มต้นจากผู้เล่นฝั่ง buy นะครับ ผู้เล่นฝั่ง buy ให้เข้ามารับนะครับหรือตั้ง buy limit โซนนี้นะครับหนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสองห้านะครับ stop loss ที่นี่เลยนะครับด้านล่างเลยประมาณหนึ่งเก้าศูนย์แปดเนี่ย stop loss นะครับอย่าต้องยอม stop loss ส่วนเป้าในการทำกำไรเนี่ย ต้องลุ้นว่าจะสามารถเบรกที่หนึ่งเก้าห้าสี่ได้ไหม หากไม่ได้เนี่ยโซนนี้ก็เป็นโซนในการทำกำไรได้นะครับ หากมีการชนแล้วไม่สามารถผ่านไปได้นะครับผม ส่วนผู้เล่นฝั่ง sell เนี่ยผมเน้นว่ารอให้ราคาดึงตัวขึ้นไปสักหน่อยบริเวณที่เป็น โซนแนวต้านเนี่ยนะครับผมประมาณสักหนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกห้าเนี่ยให้เริ่มเข้า sell ได้เลย แล้วก็ stop loss นะครับหากราคามีการเคลื่อนจนทะลุ ขึ้นไปโซนบริเวณนี้นะครับประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงประมาณหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ครับผ่านเบรกได้เนี่ยต้องยอมแล้ว แล้วก็โซนทางการทำกำไรนะครับก็คือโซนนี้เลยเล่นในกรอบอันนี้นะครับที่ประมาณหนึ่งเก้าสองสี่ หนึ่งเก้าสองห้าในโซนนี้โซนในการทำกำไร ส่วนผู้เล่นเนี่ยที่จะเล่น run trend นะครับ run trend หรือว่าถือกันยาวๆไปเลยเดี๋ยวผมซูมมาก่อน ปึ๊บอืมโอเคนะครับเดี๋ยวลบแท่งนี้ออกจะได้เห็นภาพ day ชัด สำหรับใน time frame day เนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับเดี๋ยวผมลบไอ้เส้นเหลืองเลยกันดูแล้ว ตาลายเหลือเกิน จะได้เห็นภาพชัดอ่าโอเคเห็นชัดละ สำหรับใน time frame day เนี่ย ให้ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับให้ทุกท่านมารอรับโซนนี้เลย ประมาณเส้น อี เอ็ม เอ ที่ที่ห้าสิบนะครับ โซนประมาณ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือประมาณโซน หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบห้า นะครับในโซนนี้เนี่ยเริ่มเข้า buy ได้เลย แล้วก็หากราคาทะลุเส้นนี้ลงมานะก็ ก็ stop loss นะครับเพราะว่ามันเริ่มจะดูทรงไม่ดีแล้วในการใน time frame day ที่เป็น up trend ส่วนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทองคำเนี่ยที่เราจะต้องให้ความสนใจนะครับ ก็มี Dollar Index Future นะครับเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับ Dollar Index Future ใน time frame day เนี่ย เห็นได้ชัดเจนว่า เล่นเห็นนะครับผมเคลื่อนให้ดูเห็นไหมนะครับเป็นเป็น downtrend นะครับเป็น downtrend ราคามีการพักตัว พักตัวแล้วสามารถรับได้ในราคารับได้นะครับโซนแนวรับที่ เก้าสิบสองจุดห้า แต่ก็ยังไม่กลับเป็น uptrend เท่ากับว่าทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกนะครับผม อ่า แล้วก็อีกตัวที่น่าสนใจคือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ สิบ ปี เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห time frame day ครับลงมาไกล แต่ตอนนี้ได้ออกด้านข้างแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐออกด้านข้างแล้วครับ sideway แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะฟอร์มตัวแล้วกลับมาเป็นขาขึ้นได้ ซึ่งถ้าหากผลตอบแทนเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จะกดดันให้ราคาทองคำนั้น มีการอ่อนค่าลงหรือกลับมาเป็นขาลงได้นะครับ เราก็มาดูทองคำเราต่อนะครับผม มาดูทองคำเราต่อ ทองคำสักครับสำหรับหนึ่งชั่วโมงวันนี้ก็เล่นในกรอบครับ วันนี้ทองคำยัง ยังเคลื่อนตัวในช่วงแคบๆนะครับ หนึ่งเก้าสองสี่ ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ มีการเคลื่อนตัวประมาณสัก โดยประมาณสัก สามสิบ ดอลลาร์นะครับ วันนี้ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็ติดตามได้นะครับผม แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมจะมาให้ข้อมูลสำหรับผู้ที่ชอบชอบเทรดทองคำนะครับ เอ่อ forex นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มต้นจากทองคำก่อน เพราะว่าช่วงนี้นี่ทองคำผันผวนมาก แล้วก็มีการสวิงตัวที่รุนแรงนะครับ ถ้าหากเข้าถูกฝั่งก็สามารถทำกำไรได้สูงนะครับ แต่ stop loss ต้องมีทุกไม้ครับ เพราะว่าวันที่ราคาลงมากเพื่อนๆเห็นไหมครับ ราคาที่ลงมาไกลๆครับ ก็นี่ครับที่ไหลลงมานี่ วันนี้ก็ระเบิดไปหลายคนครับสำหรับไม้บายที่ไม่ยอม stop loss นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับผม แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ